อุบัติเหตุใหญ่เป็นรถโดยสารประจำทางสองชั้นหนองคายระยองเบรกแตกชนกับท้ายรถพ่วงก่อนที่จะลุกไหม้เหตุการณ์เกิดบริเวณทางลงศาลปู่โทนจังหวัดปราจีนบุรีเสียชีวิตเจ็ดคนบาดเจ็บอีกสี่สิบเอ็ดคนในบริเวณใกล้เคียงเพิ่งจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ไปเมื่อสองเดือนก่อนนะคะสายหนองคายระยองเบรกแตกช่วงลงเขาศาลปู่โทนถนนสายสามศูนย์สี่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี และจากนั้นรถคันนี้ไปชนท้ายรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ เกิดเพลิงลุกไหม้รถโดยสารทั้งคัน มีผู้บาดเจ็บกว่า สี่สิบ คน เสียชีวิต เจ็ด คน จากการสอบสวนนั้นทราบว่ารถโดยสารประจำทางคันดังกล่าวรับผู้โดยสารมุ่งหน้าไปจังหวัดระยอง เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งลงเขาลาดชัน รถเกิดเบรกแตก ไม่สามารถควบคุมรถได้ ก่อนที่จะพุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วงอีกสองคันจนไฟลุกไหม้ นายชนาทิพย์โคกมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเปิดเผยว่าเบื้องต้นพบว่ารถโดยสารคันเกิดเหตุเบรกแตกถลายลงมาตามเส้นทางขาลงเขาโดยความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนที่จะพุ่งชนกับรถเทรลเลอร์พ่วง ยี่สิบสอง ล้อและทำให้มีผู้บาดเจ็บรวม สี่สิบเอ็ด คนกระจายไปรักษาตัวตามโรงพยาบาลต่างๆได้แก่โรงพยาบาลนาดี สามสิบเก้า คนโรงพยาบาลกบินทร์บุรี สิบสาม คน และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ สามศูนย์สี่ จำนวน หนึ่ง คน ขณะที่ผู้เสียชีวิต เจ็ด คนนั้นสามารถตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ได้เพียง หนึ่ง คน
ในในเจ็ดรายเนี่ย หกรายเนี่ยนะครับยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นผู้ใดนะครับเนื่องจากว่า ถูกไฟไหม้เกรียมนะครับมีเพียงหนึ่งรายที่ที่พอจะจะยืนยันตัวตนได้เพราะฉะนั้นจะต้องให้ ให้ทางพิสูจน์ หลักฐานนะครับมาช่วยพิสูจน์อัตลักษณ์ ตัวตนของผู้เสียชีวิตนะครับส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้ทางโรงพยาบาลก็ดูแลนะครับในส่วนของสีเหลืองสีแดงนะครับส่วนสีเขียวเนี่ย ก็ได้ประสานทางญาตินะครับ ติดต่อทางญาติให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ในส่วนของการส่งนะครับ ผู้บาดเจ็บสีเขียวเนี่ยทางสภ.วังหินแดงนะครับทางท่านผู้กำกับก็ได้ประสานรถตู้นะครับที่อำนวยความสะดวกในการที่จะส่งนะครับ ผู้บาดเจ็บในในกลุ่มผู้สีเขียวนะครับซึ่งบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับคุณหมอดูแลเสร็จแล้วก็ให้สามารถกลับบ้านได้
บริเวณที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางลาดลงเขาตรงศาลปู่โทนจุดนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะเพราะว่ากายภาพของถนนเป็นทางลงเขาลาดชันเป็นทางยาวและโค้ง ล่าสุดเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นเหตุรถบัสสองชั้นคณะดูงานเทศบาลพรเจริญจังหวัดบึงกาฬที่ไปดูงานธนาคารขยะจังหวัดระยองก็เสียหลักพลิกคว่ำข้างทางมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบ คนบาดเจ็บอีกกว่า สี่สิบ คนเหตุการณ์ครั้งนั้นคนขับอ้างว่าเปลี่ยนเกียร์ต่ำไม่ได้เบรกค้างแล้วก็ไม่ได้หยุดตรวจสภาพรถที่บริเวณจุดพักรถก่อนที่จะลงเขาตามข้อกำหนดเพื่อความปลอดภัยค่ะ